มอร์นิ่งตอนเจ้าซูตื่นขึ้นมากับมหาลมสมวิวมาลูดเอาอากาศบริสุทธ์เถอะปอดแข็งแห่งสดซื้นสดซื่นลูดเนวนี้ตลอดทับห้องปอดแข็งแห่งกินน้ำดใหายใจสะดวกบัดไปกวดหมอบังนอนของหมอหอนมองเห็ดเวียวกแล้วก็เขามาของการเขามาห้องของการแล้วกับ กวดเบืเอ้องเบียก่าเมื่อนีตองเห็ดเบียกเลยแล้วก็โพตคล้ายเขืองพูดคล้ายเขืองตอบเ็จบุกค้าแล้วก็เห็ดคอนเทนเมือเมือลงเฟซบุกนางเอเบียกป้าป้ามามากะหูสึกยากเขากับป่าเดียวมากี่เฟอเฟิร์สหัยเดียวไปต่างอาหารเจ้าแล้วก็อาหารเถียงพอนาสิกินเตดตอนเจ้าแล้วตอนสวยนาสิบุกินเขาอีกเลยถ้ากินเขาเรงบัดเดียวจบบวัวอาหารอันนี้เลยกินลายเปลืองเงินประหยัดงบส่วนนี้นะ กินเฟอ้อแล้วๆอิ่มท้องกับพอมีแหงงยิ้มได้หน่อยนึงกลับมากับมานาังเอเวียคือเก้าแต่ละมือนางเอเวียแต่อยู่ในโทรศัพท์กับคอมเจ็บหูเจ็บตาบ่ามีเวลาพักพนเลยซีวินล,ลูกจางเอเวียงานแข่งกับเวลาซู้ซูเด้อบ่ตายก็คือสิรวยกัน